สำหรับใครที่สงสัยนะคะแล้วก็อยากจะรู้ว่าต้องมีรายได้เท่าไหร่ถึงจะลงทุนในกองทุนรวม RMF ได้มีคำตอบง่ายๆมาฝากกันค่ะสำหรับในปีภาษี 2564 นี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นปีนี้เท่านั้นนะคะเวลาคิดคำนวณได้ยังไงคำนวณมาให้แล้วด้วยยอดกลมๆง่ายๆเลยก็คือจะต้องมีรายได้ตั้งแต่ 316,225 บาทขึ้นไปถึงจะเริ่มเสียภาษีส่วนตัวเลขนี้เนี่ยคิดยังไงบอกได้เลยค่ะมาจากค่าใช้จ่าย 50% ไม่เกิน 100,000 บาทนะคะรวมกับ ค่าลดหย่อนส่วนตัว 60,000 บาทและประกันสังคมสำหรับปี 64 ปีนี้ค่ะอยู่ที่ 6,225 บาทรวมถึงเงินได้สุทธินะคะเวลาที่คำนวณเรียบร้อยแล้ว 150,000 บาทแรกได้รับการยกเว้นค่ะคำนวณออกมาเบ็ดเสร็จแล้วก็คือตัวเลข 316225 นะคะก็คือถ้ามีเงินได้น้อยกว่านี้ไม่ต้องเสียภาษีแต่ถ้ามีตั้งแต่ตรงนี้เลยขึ้นไปค่ะเสียภาษีแน่ๆค่ะ ทีนี้มีคำถามเข้ามาถามเพิ่มเติมนะคะว่าเราถ้าเกิดว่ามีรายได้ 30,000 บาทล่ะต้องเสียภาษีหรือเปล่าหรือว่าจะต้องมีการลงทุนในกองทุนรวม RMF เท่าไหร่การลงทุนในกองทุนรวม RMF การลงทุนได้สูงสุดก็คือ 30% ของเงินได้ทั้งปีถ้าเงินได้เราบอกว่าต่อเดือนอยู่ที่ 30,000 บาทไม่มีโบนัสไม่มีอะไรเลยทั้งปีคือคูณ 12 เดือนไปจะได้เท่ากับ 360,000 บาทนั่นเอง 360,000 บาทคูณกับสิทธิ์ที่ลงทุนได้สูงสุด 30% ก็จะอยู่ที่ 18,000 บาทพอเห็นแบบนี้แล้วหลายคนบอกโอ๊ยตกใจนะว่าทำไมมันตัวเลขเยอะขนาดนี้ต้องลงทุนเต็มที่แบบนี้เลยหรือเปล่านะเอกต้องบอกว่าไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ค่ะถ้ามีรายได้ทั้งปี 360,000 บาทกับยอดเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่เอ๋บอกไปว่า 316225 เอามาหักออกเลยค่ะมันจะมีส่วนเกินอยู่ที่ประมาณ 43,775 บาทเราลงทุนแค่ก้อนนั้นเราก็ไม่ต้องเสียภาษีแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของการลงทุนตรงนี้ค่ะถ้าเราจะบอกว่าแล้วเราจะลงทุนยังไงล่ะเอ๋แนะนำเลยค่ะว่าเราสามารถลงทุนได้ทุกเดือนเท่าๆกันนะจากยอดที่เมื่อสักครู่นี้บอกไปเอามาหาร 12 แล้วลงทุนเท่าๆกันได้เลยหรือถ้าบอกว่าปีนี้เหลืออีกแค่ตายละ2เดือน3เดือนเท่านั้นเองเราก็มาเลือกเลยค่ะว่าเราอยากจะได้กองทุนไหนด้วยเงินลงทุนที่ไม่เกินตามที่เอ๋บอกไปนะคะเพื่อที่เราจะได้มีการลงทุนแค่พอดีพอดีกับการลดหย่อนภาษีส่วนใครที่บอกว่าแล้วถ้าเกิดอยากลงทุนมากกว่านั้นล่ะเอ๋แนะนำเป็นการลงทุนในกองทุนเปิดทั่วไปจะดีกว่านะคะ ในส่วนของกองทุนที่เราจะช่วยลดหย่อนภาษีเองแนะนำแบบนี้นะคะว่าเรามีกองทุนหลากหลายนโยบายให้เลือกมากๆเลย แต่ถ้าบอกว่าอยากจะเน้นการลงทุนเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะแบบพื้นฐานเลยเองแนะนำเป็นอย่างกอง B Innotech RMF ค่ะหรือถ้าใครบอกว่าสนใจในเรื่องของเทรนด์ที่โอ้ตายละตอนนี้เนี่ยโลกต้องบอกว่าคนสูงอายุเนี่ยเริ่มมากขึ้นทุกปีทุกปีเลย แนะนำเป็น BCare RMF ก็น่าสนใจนะคะ ส่วนใครที่บอกว่าอุ๊ยถ้าอยากจะลงทุนเกี่ยวกับนวัตกรรมนั้นแล้วก็แต่ละบริษัทเนี่ยมีการพัฒนาอะไรไปถึงไหนแล้วรอบโลกเลย ถ้าอย่างนั้น BGTO RMF ก็เป็นอีกหนึ่งกองทุนที่น่าสนใจ ส่วนใครอยากจะลงทุนในสัดส่วนเท่าๆกันก็ลงทุนได้ใครบอกว่าเอ๊ะอยากจะลงทุนกองนี้มากหน่อยอีกกองน้อยหน่อยได้ไหมได้เหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าคำนวณสิทธิ์ที่เราลดหย่อนได้แล้ว ไม่ควรลงทุนเกินสิทธิ์ ถ้าอยากลงทุนเกินส่วนเกินอย่างที่บอกนะคะ กองทุนเปิดทั่วไปเราก็มีอีกหลากหลายนโยบายให้เลือกเหมือนกันเลยค่ะ รู้แบบนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่คิดอยากจะลงทุนในกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษี เห็นรายได้ของตัวเองแล้วก็รีบตัดสินใจแล้วก็ไปเลือกซื้อตามนโยบายที่เราสนใจกันดีกว่าค่ะสำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนกับกองทุนบัวหลวง ถ้าท่านเป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้ว สามารถใช้ Bangkok Bank Mobile Banking ได้เลยค่ะ ในการเปิดบัญชีกองทุน หรือแม้แต่การซื้อขายกองทุนก็ทำได้ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวงธนาคารกรุงเทพ รวมถึงผู้สนับสนุนการขายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะ